สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาเข้าสวน สวนผักฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันว่ามีอีหยังแหน่ สวนถั่วพี่น้อง มาเก็บถั่วนำกัน เบิ่งอ้ายสีดา อ้ายสีดาลาวเก็บถั่วพี่น้อง อันถั่วนี่กิโลละยูโรเด้อพี่น้อง ถูกถูก
Alle Bohnen schön.
กิโลละบาท บาทกับบาทยูโรนั่นล่ะพี่น้อง
Nicht so alt, ja?
อย่าไปปลูกให้มันยาก ไปเปลืองอันน้ำเปลืองอันที่อีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ คนมาเก็บหลายหลาย พวกโปรตุกีพี่น้อง เขาเจ้ามาเก็บเอาผู้ละเป็นละ 10 กิโลพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเก็บไปดอง เขาเจ้าเก็บไปไว้ถ้ากินหน้าหนาวพร้อม สวนนี่ถูกถูกพี่น้องเอ้ย กิโลละยูโร กิโลละบาทซะ บาทยูโรนั่นล่ะ ถ้าคิดเป็นบ้านเฮาก็กิโลละ 30 กว่าบาทเนาะ มีหลายผักหลายอย่างเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอันเก็บถั่วซะก่อน พาเลาะเก็บถั่ว พาเบิ่งถั่วซะก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผัก อันผัก ผักก็กิโลละบาทพี่น้อง เบิ่งแหน่เป็นตาออนซอนบ่ ข้าวโพดเขาเจ้าบ่ทันได้แก่พี่น้อง เดี๋ยวเที่ยวหน้าสิพามาหักข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพดเพิ่นจักเพิ่นสิให้เก็บแบบใด ยังบ่ทันได้ไปถามเพิ่น มื้อนี้เก็บเอาถั่วซะก่อน สิเก็บเอาถั่วจัก 4-5 กิโลพี่น้อง สิเอาไปดอง เอาถั่วไปดองไว้ถ้ากินกับอันขนมจีน ไปกินกับข้าวปุ้นแซ่บๆ พี่น้อง ถั่วแบบนี้เอาไปดอง เอาไปดองหรือสิเอาไปเฮ็ดเป็นผัก ไปเฮ็ดสลัด สิเก็บไปเผื่อยายนำพี่น้องเอ้ย ยายลาวก็มักกิน เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยงามๆ กำลังพอดี หน่วยออกอวบๆ ตำกะแซ่บเด้อจ้า ผู้ลางคนเพิ่นว่า บักถั่วแบบนี้กินดิบบ่เป็น กินดิบบ่ได้ มันเป็นพิษว่าซั่น กะจักสิว่าจั่งใดเนาะ ผู้หนึ่งว่าจั่งหนึ่ง ผู้หนึ่งว่าจั่งหนึ่ง อันคนไทยเฮาเขาเจ้าก็เอาไปตำ เห็นเขาเจ้าตำ ข้อยก็ตำลองเบิ่งอยู่เด้พี่น้อง ข้อยก็เอามาหั่นมาซอย กินกับขนมจีน กินกับข้าวปุ้น ข้อยก็กินอยู่ แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นว่ามันมีพิษ อันนี้ก็บ่ฮู้คักเนาะ จักสิพิษส่ำใด ก็เคยกินอยู่พี่น้อง กินดิบก็เคยกินอยู่ แต่ว่าส่วนมากสิเอาไปดอง เอาไปดองแล้วก็สิเอาไปเฮ็ดเป็นสลัด เอาไปต้ม ไปลวก เอาไปแกง เอาไปซุปบุนั่นล่ะพี่น้อง อันกินก็กินอยู่หั่น มันก็บ่ได้กินหลาย กินสี่หน่วยห้าหน่วย เอามาหั่นใส่อันขนมจีนกินก็เคยกินอยู่พี่น้อง แต่หมู่เพิ่นว่าอย่าไปกินดิบเด้อ บักถั่วแบบนี้กินดิบบ่ได้ แต่ว่าก็บ่ฮู้จริงๆว่ามันเป็นแบบใด ผู้ใดฮู้ก็แนะนำแหน่เด้อจ้า เห็นแต่หมู่เพิ่นเว้า หมู่ผู้เพิ่นบ่กินนั่นล่ะว่า ผู้ใดเพิ่นกินเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง ผู้เพิ่นบ่กินดิบเพิ่นก็ว่าอย่าไปกินว่าซั่น ผู้ใดฮู้แท้แน่นอนก็แนะนำแหน่เด้อจ้าว่ามันเป็นจั่งใด แต่ส่วนมากก็สิเอาไปดอง เอาไปดอง เอาไปต้ม เอาไปแกง เอาไปซุป เอาไปผัด ส่วนมากก็เฮ็ดสุกนั่นล่ะจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง หัวอันนี้เพิ่นน่ะ หัวอันนี้ก็กิโลละบาทเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ มีแต่หัวใหญ่ๆ ที่แรกอ้ายสีดาเพิ่นว่าหัวละบาทเพิ่นว่า ข้อยก็วางปั๊บโลด ข้อยว่าหัวละบาทจั่งใดมันสิแพงแท้ว่าซั่น บาดนี้พวกอันเขาเจ้าเก็บอยู่ข้างๆ พวกเขาเจ้าเก็บนำกันอยู่ข้างๆ เขาเจ้าว่าบ่แม่น กิโลละยูโรคือกัน กิโลละบาท อ้ายสีดาเพิ่นละมาบอกข้อย หรือเพิ่นย้านข้อยเอาหลายบ่ เพิ่นย้านเพิ่นได้จ่ายหลาย เพิ่นว่า อันหัวละยูโรเด้อ เพิ่นว่า เจ้าอย่าเอาหลายหัวหลาย เพิ่นว่า ข้อยก็วางปั๊บโลดพี่น้อง บัดพวกตุรกีเขาเจ้าเว้า เขาเจ้าว่าบ่แม่น กิโลละ เพิ่นนะ ข้อยก็เก็บใหม่บาดนี้ ข้อยมาเก็บเอาใหม่ ดึงขึ้นมาแล้วข้อยก็วางถิ่ม อ้ายสีดาว่าหัวละบาท ข้อยก็วางปุโลดพี่น้อง ห่วย หัวละบาทมันก็แพงอะเนาะ มาเลาะเบิ่งพี่น้อง เนี่ย อ้ายสีดาเพิ่นว่าหัวละบาท ข้อยวางถิ่มโลดแล้ว ข้อยเอาสามหัวหนึ่งพี่น้อง บัดเทื่อเขาบอกว่ามันบ่แม่นว่าซั่น จั่งโง่ไปเก็บเอาใหม่พี่น้อง มาเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง ใบอันนี้พี่น้อง ใบอันนี้ ใบอัน สิว่าจั่งใดล่ะ ก็บ่เคยกินดอกพี่น้อง เพิ่งเก็บเอากิโลละบาทคือกันพี่น้อง เบิ่งแหน่ กิโลหนึ่งมันลดได้บักหลายหนึ่ง เดี๋ยวสิเอามาลองเบิ่งนี่นะ ชื่อมันพี่น้อง ชื่อไทยจักสิเอิ้นชื่อหยังพี่น้อง สิเอามาลองลวก สิเอามาลองเบิ่ง เขาเจ้าว่าแซ่บคือกันกับอันสปินาช ถ้ามันแซ่บก็จั่งสิไปเก็บใหม่ เบิ่งแหน่พี่น้อง ป่าข้าวโพดเขาเจ้างามงาม เดี๋ยวเที่ยวหน้าสิมาหักข้าวโพด สิพามาหักเอาข้าวโพดพี่น้อง เก็บเอาผักอันนี้ก่อนจักกิโลไปลองเบิ่งไปซิม พวกตุรกีเขาเจ้าเก็บเอาหลายหลายพี่น้อง ข้อยบ่เอาหลายดอก ข้อยบ่ทันได้ฮู้ แต่เขาเจ้าว่ามันก็แซ่บคือกันกับผักขม คือสปินาชว่าซั่น ข้อยก็เลยสิเอาไปลองเบิ่งซะก่อน แต่คิดเบิ่งใบมันเนาะ เห็นใบมันก็คิดว่าคือสิแซ่บคือกันอยู่ ถ้ามันแซ่บเที่ยวหน้าข้อยสิมาเอา ข้อยสิเอาไปลวกกินกับอันปลาส้มข้อยพี่น้อง ไปกินกับปลาส้ม ไปกินกับป่นปลา มันสิเป็นจั่งใด อันผักอันนี้พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่เอาไปหั่นใส่สลัด พวกตุรกีเขาเจ้าว่า เอาไปลวกกินกะแซ่บ เฮ็ดเป็นผักกินกะแซ่บ อันนี้แพงแน่พี่น้อง อันนี้กิโลละ 4 ยูโรเด้อ กิโลหนึ่ง อันกิโลหนึ่งก็ได้บักหลาย ข้อยสิเอาอย่างละกำพี่น้อง อย่างละกำ มันรวมๆ กันแล้ว ข้อยก็สิเอาให้มันได้ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลก็ 2 ยูโรเนาะพี่น้อง เอาหน่อยหลายมันก็อายจ่ายว่าซั่นดอก ก็เลยว่าเก็บอย่างละเล็กละน้อยรวมกันพี่น้อง รวมใส่กันได้หมด เอาครึ่งกิโล ให้มันได้จ่ายเพิ่น 2 บาทซะ อันผักอันนี้เอาไปใส่สลัด ไปหั่นใส่สลัด เบิ่งแหน่พี่น้อง งามคักงามแน่ ตาออนซอนบ่ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ผักอันนี้สิเอาจัก 2 กิโลพี่น้อง 2 บาท 2 ยูโร สิไปลองเบิ่ง เพราะว่าไปลวกลงแล้ว ไปผัดแล้ว มันก็สิยุบลง มันก็สิเหลือหน่อยๆ หนึ่ง 2 กิโล ไปลวกไปต้มแล้ว มันก็สิได้น้อยเดียวว่าซั่นดอก อันเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเก็บหยัง เดี๋ยวจั่งติดตามเด้อจ้า อ้ายสีดาเพิ่นสิพาไปเก็บอีหยังอีก เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง ผักเพิ่นงามงาม พ้อกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า